สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ และวันนี้ก็จะมาส่องพลังงานนะคะ ดูซิว่าใครตัดคุณไม่ขาดและรักคุณมากเหลือเกินนะคะ กับ3สำรับไพ่3กองค่ะ ทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่1ไม่ใช่นะ คนกองที่1นะคะ คนกองที่1ไพ่สำรับที่1นะคะ topic ของเราใครตัดคุณไม่ขาด และรักคุณมากเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานสื่อสารถึงคนกองที่2มาดูซิว่าเป็นใคร ใครตัดคนกองที่1ไม่ขาดคะ และก็รักคนกองที่1มากเหลือเกิน Hermit ค่ะ เด็กถือดาบ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณชัดเจนนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งต่างคนต่างนิ่ง หรือว่านิ่งกันไป หันหลังให้กันไปนะคะ ถอยกันไป มีประเด็นกัน มีความคิดมาก มีความลังเลในความสัมพันธ์ การพูดคุยกันไม่เข้าใจนะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่ดูแก่วิชา ดูมีความรู้ มีความสามารถ 10 ถ้วยด้านหลังไพ่นะคะ เป็นคนที่ขยันทำงานนะคะ มีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีความจริงจังและชัดเจนในตัวตนของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ 8 เหรียญ ขยันทำงาน ขยันเก็บเงินนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีการนิ่งกันไปอย่างกระทันหัน การจบลงไปกันอย่างกระทันหันก็ได้ หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่ามีพลังงานของการลังเล การคิดมาก การคิดเยอะ การดูพลังงาน energy ของคนนึงไม่ออก หรือว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่ามองความรู้สึกหรือการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งไม่เข้าใจ หรือว่ามันมีประเด็นอะไรกันที่บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรนิ่งๆเงียบๆ มีการปิดๆเปิดๆนะคะ เหมือนกับว่าจะไปในความสัมพันธ์ ต่อได้ก็ยังไม่ไปนะคะ เหมือนกับว่าก็ยังนิ่งอยู่ยังไม่ทำอะไรเลย แล้วก็มีประเด็นกันทำให้รู้สึกว่าต้องนิ่งต้องห่างกันไป คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ อย่างที่บอกค่ะ รู้สึกว่า เก็บตัว อยู่คนเดียว เป็นคนที่สันโดษก็ได้นะคะ เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตก็ได้ แล้วเป็นคนที่ขยัน ดูเป็นคนทรงแบบ บึกบึนนะคะ ดูมีกล้ามหน่อยๆนะคะ มีซิกแพค มีไม่ถึงซิกแพคอาจจะดูมีกล้ามหน่อยๆ ดูล่ำๆนะคะ ดูเท่ๆ แล้วเป็นคนที่มุ่งมั่นและจริงจังคนคนหนึ่งนะคะ อาจจะเคยผ่านการแต่งงานแล้วก็ได้นะคะ ความฝันของเขาคือการได้แต่งงานสร้างครอบครัวค่ะ 10 ถ้วย นะคะ เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ หรือว่าคุณกับเขาเคยคุยเรื่องของการแต่งงานก็ได้ค่ะ เรื่องการแต่งงาน เรื่องการสร้างครอบครัว หรือว่าเรื่องการมีลูกอะไรแบบนี้นะคะ คือคุยกันเกี่ยวข้องกับครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขา อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาพัฒนาต่อไปถึงขั้น แต่งงานสร้างครอบครัวได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยากที่จะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปต่อได้ด้วยดีนะคะ สุดท้ายแล้ว สิ่งนั้นมันจะไปต่อได้หรือไม่ได้ ขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณด้วยนะคะ และก็เขายังรอคอยที่จะคุยกับคุณ นะคะ เขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณ การติดต่อพูดคุยสื่อสารนะคะ จากธาตุลมนะคะ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว คุณอาจจะได้รับข้อความจากเขานะคะ ในช่วงจังหวะที่คุณไม่ได้สนใจอะไรเขาเลยก็ได้ เพราะว่าเขาอยากที่จะปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกับคุณอยู่นะคะ อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอย่างที่บอก หรือได้กลับมาสานต่อความสัมพันธ์กันใหม่ พัฒนาความสัมพันธ์กันไปนะคะ ไปถึงความอุดมสมบูรณ์ 10 ถ้วยเลย อยากดูแลและเทคแคร์คุณนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่า มันไม่เคลียร์ มันไม่ชัดเจนนะคะ มีต้องนิ่งกันไป ต้องห่างกันไป หรือว่ามีประเด็นกันเกิดขึ้นนะคะ ก็ได้แต่ตัดคุณไม่ขาดนะตอนนี้ อยากที่จะกลับมาพูดคุยกันอย่างมีเหตุผล คุยกันจริงๆจังๆ คุยกันแบบเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ตกลงกันว่าจะอย่างไร เพราะเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณ เพราะรักคุณมากเหลือเกินนะคะ อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็น ครอบครัวนะคะ กันนะ คนกองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาขอ เอาคำสัก2ใบค่ะ You speak to me นะคะ through music นะคะ คุณกับเขา เขารู้สึกว่า I'm not available เขา busy มากเลย เขายุ่งมากเลย 8 เหรียญขึ้น อาจจะทำงานหนักนะคะ เพื่อเก็บเงินสร้างครอบครัว เก็บเงินเพื่อที่จะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่ เป็นผู้นำได้นะคะ อะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ เขา ฟังเพลงหรือได้ยินเสียงเพลงอะไร ก็รู้สึกว่าคุณพูดคุยกับเขาผ่านเสียงเพลงนั่นเองนะคะ คนกองที่1 คุณอาจจะแตกต่างจากเขาด้วยก็ได้นะคะ และนี่คือสิ่งที่เขา ตัดคุณไม่ขาดแล้วก็รักคุณมากเหลือเกินนะคะ อยากเป็นครอบครัวกับคุณ อยากที่จะให้คุณกับเขากลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ คนกองที่1ฟังมาเป็นอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ใครตัดคุณไม่ขาดและรักคุณมากเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน ไพ่ทารอต สื่อสารถึงคนกองที่2ค่ะ ใครตัดคุณไม่ขาดและรักคุณมากเหลือเกินคะ หนึ่งถ้วย คิดถึงมากนะคะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ รู้สึกดีกับคุณมากๆ แล้วก็คิดถึงด้วย รักมากนะคะ ว้าว เด็กถือดาบ อัศวินเหรียญ มันมีความนิ่งอะค่ะ ดูนิ่งๆ ดูเหมือนจบกันไป แต่มันยังไม่จบนะคะ The Fool 10 ดาบ Temperance นะคะ แล้วก็อัศวินไม้เท้า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดจบจากกันมาก็ได้ เพราะเขารู้สึกว่ามันยังไม่จบ มันยังไม่ต้องการจบใดๆทั้งนั้น เขายังคงรอโอกาสที่จะได้เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เรื่องราวคุณกับเขาอาจจะ มีประเด็นการเกิดขึ้น มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหันหลังตัดจบออกมานะคะ หรือว่าต่างคนต่างนิ่งกันไป เป็นคนทางไกล นะคะ คนคนนี้อาจจะคุณกับเขาอาจจะเกี่ยวพันกันทางทะเลสายน้ำเรือนะคะ ธรรมชาติภูเขาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ อาจจะเคยไปเดทกันนะคะ เป็นคนทางไกล คนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระ รักธรรมชาติ หรือว่าเป็นคนที่ชอบเดินทาง รักการเดินทาง หรือว่าต้องทำงานในส่วนของการเดินทางไปนู่นไปนี่อะไรแบบนี้นะคะ เขาเป็นคนที่แฮปปี้กับชีวิตโสด หรือเขาตอนนี้เขารอที่จะเป็นอิสระ ในการที่จะได้เข้ามาปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณ อัศวินไม้เท้านะคะ ธาตุไฟ แล้วก็อยากที่จะสู้นะคะ มั่นใจแล้วก็หนักแน่นในความรู้สึกของตัวเองว่าจะฝ่าฟันอุปสรรค เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะเป็นอุปสรรคอะไรก็ตาม เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ การพูดคุย การรอคอย การติดต่อสื่อสาร การส่งข้อความหา การคุยกันอย่างมีเหตุผล เพราะเขารู้สึกว่ายังคงมั่นคงกับคุณ ยังคงที่จะ มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในระยะยาว หนึ่งถ้วยคือการขอโทษ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เพราะเขาไม่อยากจบเลย อยากร้องขอโอกาสนั่นเองนะคะ รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่จบ เขาอยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะพูดคุยก่อนนะคะ แล้วก็รอโอกาสนั่นเอง เขามีความที่ดูนิ่งๆมากๆนะคะ ด้วยสไตล์นิ่งมากๆเลย แล้วเขามองความสัมพันธ์แบบอยากที่จะไปต่อแบบ พัฒนาได้แบบผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่เขาอยากที่จะ เขายังรู้สึกมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมนะคะยังรู้สึกมั่นคงดูนิ่งๆดูไม่เหืออะไรอัศวินเหรียญแต่รู้สึกมั่นคงมากๆเพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะเดินทางมาคุย ปรับความเข้าใจพูดคุยกันนะคะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์นะคะทั้งสองฝ่ายเพราะเขารักและคิดถึงคุณแล้วก็ตัดคุณไม่ขาดนะคะแล้วก็ รักคุณมากเหลือเกินนะคะคนกล่องที่2ขอเอาคำค่ะสัก2ใบ เขาเสียใจนะคะที่เขาโกหกคุณก่อนหน้านี้คุณกับเขามีประเด็นกันแหละอาจจะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือว่าเขาโกหกอะไรคุณบางสิ่งบางอย่างก็ได้เนาะทำให้คุณได้ตัดจบจากเขามาก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะส่งข้อความหาคุณพูดคุยกับคุณแล้วก็เคลียร์กับคุณเดินทางมาพบเจอนะคะจะมีโอกาสหรือเปล่าที่เขาจะได้เข้ามาหาคุณ I love you นะคะ unconditionally นะคะเขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขจริงๆ เขารักคุณแล้วเขาแบบเหมือนกับรู้สึกว่า ถ้าวันนั้นที่ได้มาเจอไปต่อได้ไม่ได้อย่างไรเขาก็เคารพในการตัดสินใจของคุณแล้วเขาก็จะรักคุณอยู่แบบนี้เพราะเขารักคุณมากเหลือเกินรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข รักที่แบบว่า ยอมที่จะให้คุณ ทำโทษหรือว่าลงโทษอะไรเขาได้ทุกอย่างนั่นเองนะคะถึงคุณจะไม่โอเคเขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำลงไปเพราะเขาเสียใจที่ โกหกคุณนะคะถ้าได้คุยได้เคลียร์แล้วมันเป็นอะไรที่มีความสุข มากๆแล้วนะคะถ้าเห็นคุณมีความสุขเขาก็มีความสุขนั่นคือความรักที่รักเธอฉันรักเธอแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีเหตุผลไม่มีอะไรเลยรักก็คือรักแล้วก็ตัดไม่ขาดด้วยนะคะคนกองที่2นี่คือใครตัดคุณไม่ขาดเพราะรักคุณมากเหลือเกินนะคะรักคุณมากจริงๆรักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่าอุปสรรคจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะสุดท้ายแล้วก็ยังจะไม่ยอมแพ้ยังอยากที่จะมีโอกาสเข้ามาให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะถึงจะไม่มีเลยมันก็เป็นความรู้สึกที่เขายังคงมีความหวังอยู่นั่นเองค่ะคนกองที่2ก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่3นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะมาส่อง energy ให้กับทุกคนค่ะว่าใครตัดคุณไม่ขาดและรักคุณมากเหลือเกินนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะโอเคออกมาแล้วนะคะ นี่ไพ่ออกมาเองใช่ไหมคะทุกคนไพ่ออกมาเองนะคะ ออกมาทั้งหมด6ใบเลยนะคะโอเค ตัวตนของคุณเป็นธาตุลมนะคะ เพราะว่าคุณเป็นราชินีดาบเขาเป็นราชาดาบธาตุลมกับธาตุลมนะคะ เป็น The Empress ด้วย ด้านหลังไพ่เป็นอะไร เด็กถือถ้วยนะคะ เขากับคุณเป็นคนที่มีอะไรคล้ายๆกันนะคะ เป็นลักษณะของคนชอบแต่งตัวดูดีมีเสน่ห์ คุณก็ชอบแต่งหน้าชอบแต่งตัว เขาก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดี ชอบแต่งตัวเป็นนะคะ แต่งตัวเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยนะคะ อายุไล่เลี่ยกันกับคุณหรือว่าอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ ก็คือเป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ น่ารัก แล้วก็มีเหตุผลมากๆ มีเหตุผลสุดๆ ใช้ตรรกะเป็นเหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเองนะคะ คุณก็สวยมั่นใจมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียว คุณกับเขาดูลึกลับน่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่ ดูมีเสน่ห์ ดูมีแรงดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณกับเขาได้จูนเข้าหากันนะคะ ในครั้งก่อนอันนี้มันอาจจะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นกระทันหัน หรือว่าการเงียบ การห่าง การที่คลุมเครือนะคะ ดูความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน คุณอาจจะตัดจบจากเขามาก็ได้อย่างสวยสวยเลยทีเดียว The Empress The Tower แล้วก็7ถ้วย เขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณส่องมอง มองหา ดูรูปนะคะ ถ้าคุณบล็อกเขาก็ต้องดูโปรไฟล์ได้อยู่แล้วแหละนะคะ ดูรูปเก่าๆระหว่างคุณกับเขา เขารักแล้วก็ ยกย่องคุณมากๆ เพราะคุณเป็น The Empress ด้วยนะคะ เขาหรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เป็น passion ของธาตุลมนะคะ เขาก็มีเสน่ห์ คุณก็มีเสน่ห์ ต่างคนต่างมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ ต่างคนต่างมีอิสระในชีวิตของตัวเอง ชอบอิสระไม่ชอบการอะไรจะผูกมัดมากเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ และก็ด้วยความที่คลุมเครือไม่ชัดเจน คุณอาจจะตัดจบจากเขามา เพราะฉะนั้นเขารักและเขาชอบคุณมากๆ เขาเห็นว่าคุณเป็น The Empress เลยทีเดียว สวยและมีคุณค่ามากๆ แล้วเขามองคุณอยู่สูงมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่ว่ามันอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่รู้สึกว่ากระทันหันเกิดขึ้น ทำให้ตอนนี้เขารู้สึกว่ารักแล้วก็คิดถึงคุณมากๆ เขาตัดคุณไม่ขาดค่ะ เขารอคอยโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณ รอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาพูดคุยหรือว่าเคลียร์ เพราะว่าเสน่ห์ความสวยทั้งแรงดึงดูดในตัวตนของคุณนะคะ มันทำให้เขาอยากที่จะเข้ามาใกล้คุณ อยากที่จะได้โอกาสเข้ามาหาคุณ เพราะเขาคิดถึงคุณนะคะ ความคิดถึง ความเพ้อฝัน การรอคอยโอกาส การมองโอกาสที่จะเข้ามาถึงนั่นเอง ว่าจะเข้ามาหาคุณได้อย่างไรนะคะ จะมีโอกาส ได้ยังไง ที่จะเข้าหาคุณอีกครั้งได้เมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าเขาชอบคุณหมดทั้งตัวและหัวใจเลย The Empress I want you เขาต้องการคุณค่ะ เขาต้องการคุณ เขาตัดคุณไม่ขาดจริงๆนะคะ ความคิดถึง ความเพ้อ ความต้องการมันอยู่ตรงนี้ ด้วยความที่ว่า ถ้าเขามองเราอยู่สูงมากเกินไป เป็นคนที่มีค่ามีเสน่ห์มากเกินไป เขาอาจจะไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มัน ทำให้เรารู้สึก ไม่ ไม่ชัดเจนหรือว่าไม่เคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยหรือว่าไม่ได้พูดอะไรตรงๆเหมือนกับว่าไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าที่จะคิดที่จะทำอะไรหรือว่าจะตัดสินใจอะไรที่มันรวดเร็วเกินไปนะคะแล้วก็มองเราด้วยเพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวตนของคุณลักษณะเป็น พลังงานภายนอกดูเป็นคนที่ เหมือนกับว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครดูสวยดูมีเสน่ห์ดูน่าจะมีคนเข้าหาหรือว่าคนจีบเยอะนะคะอะไรประมาณนี้นะคะ เขาต้องการคุณมากๆนะคะ เฝ้าคิดถึงเฝ้ารอคอยโอกาสนะคะขออีกหนึ่งใบ I will นะคะ wait for a sign from you ค่ะเขารอสัญญาณจากคุณอยู่เหมือนกับว่าเขาก็บอกอย่างที่บอกค่ะเมื่อสักครู่ว่าเขาไม่แน่ใจในพลังงานของคุณว่าคุณชอบเขาไหมคุณต้องการเขาหรือเปล่าคุณรักเขาไหมหรือว่าอะไรยังไงไหมต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาหรือเปล่าเขารู้สึกไม่ถึงตัวตนของคุณเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาดูไม่ออกว่าคิดยังไงนะคะต้องการอะไรหรือว่ารู้สึกยังไงนั่นเองเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาต้องการคุณนะแล้วเขาก็อยากที่จะ ได้สัญญาณบางสิ่งบางอย่างจากคุณบางครั้งการที่ได้ ถ้าได้กลับมาในครั้งนี้ก็ต้องเปิดใจพูดกันตรงๆคุยกันตรงๆนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือ คุณเป็น The Empress จริงๆเขาได้แต่ส่องได้แต่มองคือเขาเพ้อถึงคุณเพราะคุณเป็น The Empress ที่สูงค่ามากๆเพราะฉะนั้นถ้าเขาอย่างที่บอกไปค่ะว่าถ้าเขามองเราสูงมากๆเขาก็ไม่กล้าทำอะไรเลยแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าคุณจะชอบเขาหรือว่าคุณจะรักเขาหรือเปล่ามันทำให้เขารู้สึก ประหม่ารู้สึกคิดมากด้วยความเป็นคนที่มีตรรกะเยอะอยู่แล้วนะคะทำให้รู้สึกว่า มันจะต้องแบบ ต้องมีเหตุและผลนะคะด้วยความเขามีเหตุผล ทุกอย่างเขาจะประมวลเหตุและผล ระหว่างคุณกับเขาไปด้วยกันได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้เขาก็จะข่มความรู้สึกของตัวเองด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะคะคนคนนี้เพราะฉะนั้นก็ได้แต่เพ้อเฝ้ามองและคิดถึงคุณนะคะรอสัญญาณบางสิ่งบางอย่างจากคุณเพราะเขาต้องการคุณอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองหรืออยากได้โอกาสที่จะเข้ามาถึงนะคะคนกองที่3นี่คือ ใครตัดคุณไม่ขาดเพราะรักคุณมากเหลือเกินนะคะฟังไว้เป็นอะไรดีๆในวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ